ว่าเราก็ไม่ได้เสียหายอะไร มันยังมีอีกนัดหนึ่งที่เล่นในบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ แค่สองหนึ่งเอง ผมว่า มันมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงที่เราจะเล่นในนัดสอง ครับผม ก็นัดชิงนัดที่สองอะไรเงี้ย เรา เราก็ยิงประตูได้ในบ้านเขาหนึ่งลูกอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งผมว่ามันก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากมาย ครับผม
ก็ชัดเจนนะครับ อย่างที่โค้ชเทิดบอกเมื่อสักครู่ที่สิงห์ก็คิดแบบเดียวกันนะครับ คือ ไม่ได้เสียหายเพราะเราไปทำประตูนอกบ้านได้นะครับ
นี่เป็น ไฮไลท์ตั้งแต่ครึ่งแรกมาเลยนะครับ วันนี้โดยปกตินี่จะมีนัดที่แล้วนั้นมี ประธานาธิบดีโจโกวิโดโดมาชมแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มานะครับ
นี่ประตูที่ธีรศิลป์นะครับทำได้ ประตูที่หกในทัวร์นาเมนต์นะครับ กดเข้าไปนะครับในครึ่งแรกก็เกมนะครับโค้ชเทิดเรา ก็น่าจะได้ประตูที่สองหลายครั้งเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผมเรา
ฟุตบอล
จะในช่วง หกสิบ นาทีเราสามารถต่อเกมนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความสมดุลของเรานะครับ ในการทั้งรุกทั้งรับเนี่ยสำคัญมากนะครับ เราก็ต้องไปแก้จุดนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เราก็รู้อยู่แล้วว่าทางด้านอินโดนีเซียเนี่ยเล่นทางด้านข้างได้ดี ไม่ว่าจะเป็นริสกี้หรือว่าถ้าเกิดอันดิกไม่เจ็บเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องแก้เกมด้วยการที่เราลุกทางด้านข้างเหมือนกัน
ครับ
นะครับ เพื่อจะ ไปไปโจมตีเขาทางด้านข้างเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดผมมองว่า เล่นในบ้านเราราชมังคลาคิดว่าทีมชาติไทยเล่นด้วยต่อหน้าแฟนๆนะครับ แล้วก็ด้วยระบบเทคนิคทุกอย่างผมว่าวันนั้นเราจะมาหมดทุกอย่างนะครับและสามารถ
ครับ แต่ว่าในมองในมุมกลับกันกับอินโดนีเซียเขาแน่นอนครับต้องมารับเต็มตัวแน่
แน่นอนครับ
มาจอดรถบัสแน่นอน
ครับผมแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่คิดว่าทีมไทยก็ต้องหาวิธีหลากหลายไป ไปทำประตูครับผม
นี่ก็เป็นจังหวะที่ ลิสกี้ ยิงนะครับ ลิสกี้ยังยิงฉลับที่ซองโดนะครับ ก็มาอีกครั้งลูกนี้เหมือนเข้าเลยนะครับ <laughs> มันข้ามคานครับลูกฉลับ คือเขายิงทุกจังหวะนะครับ ยิงทุกจังหวะ แล้วก็มาเสียเนี่ยครับจากลูกเตะมุมนะครับ อืม ครับ ก็เด็ดขาดนะครับคือ เหมือนกับอินโดนีเซียพอได้โอกาสทำประตูแล้วเขาได้นะครับโค้ชเทิดครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเขาใช้โอกาสไม่เยอะแต่จะสังเกตแล้วแต่ว่าครึ่งหลังเรา